คำเดียวว่าหนังจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ทำงานกับพี่ดูก็เป็นความท้าทายฮะ
เนอะ
พี่ดูก็ชอบแกล้งครับ แกล้งผมตลอดเลย
ตัวเองไม่แกล้งใคร
ไม่แกล้งเลย
นี่
ไม่แกล้ง
ครับ
เดี๋ยว
ใครเลยใช่ไหม
เขาเป็นนักข่าวเขาไม่ได้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะเว้ย
อ๋อ
เขาคงได้ยินมาจากในกองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออว่าโดนใครโดนบ้างอ่ะ
พี่ดูก็แกล้งผมตลอดเลย
ตอนที่ผมรู้สึกยากสุดคือตอนที่โทรหาพี่ดูครั้งแรก
จริงเหรอ
มันตื่นเอ้ยตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่ดู แล้วก็รู้สึกว่า เขาจะยังไงวะอะไรเงี้ย แล้วพี่ดูก็แบบว่ารับสายผม พี่ดูก็เป็น feel แบบ เออ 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 ผมก็แบบ ผมก็แบบยังไงดีอะไรเงี้ย จนกระทั่งพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าพี่ดูก็มีท่าทีที่คลาย แล้วก็แล้วก็บอกครับพี่พี่ดูบอกผมคำหนึ่งว่า พี่ดูดีใจที่มีคนบันทึกเรื่องแบบนี้เอาไว้เป็นภาพยนตร์
เหมือนเราถ่ายทอดความรู้สึกของ คนแก่คนหนึ่ง ให้กับ ทุกๆคนลูกหลานหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกับเราได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคน วัยชราอย่างอาม่าเนี่ย เป็นต้องการอะไรอยากได้อะไรความอบอุ่นตรงไหน
ถ้ามนุษย์เดินทางไปจนถึงอายุขัยหนึ่งแล้วไม่ไปไหนซะก่อนเนี่ยคุณจะได้เป็นทั้งลูก แล้วคุณก็จะเป็นทั้งพ่อหรือแม่ แล้วคุณก็จะมีทั้งลูกและคุณก็จะมีพ่อหรือแม่ที่อายุมากแล้ว ไอ้กลไกต่างๆเหล่านี้มันมันมันสะท้อนใส่ตัวเราทั้งบนทั้งล่าง และก็น่าสนใจว่าแล้วเราจะมองเรื่องต่างๆให้คุณค่าให้เวลาให้ความสำคัญในระดับไหนแล้วจะได้อะไรตอบแทน ก็อาจจะเป็น สิ่งที่หนังเรื่องนี้กำลังจะชี้ให้เห็น